พี่จับเขาดีดีพี่จะออกเขาขนาดนั้นพี่ถ่ายดีดีนี่ค่ะพี่จับเขาดีดสิจับ้องไปลงาอย่าใ้ถ่ายเราเลยเฮ้ยให้ใจเีจับเขาดีดีเขาจะ่เอ้เลยให้ออกวงม่ออกอุ้ยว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 ุ้้ยวุ้ยวุ้ยววุ้ยว้ยวุ้ยวุ้้ยวุ้ยยวุ้ยวุ้้ยวุ้ยยวุ้้ยวุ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 ้้ยวุ้ย้ยวุ้ยวุยวุ้ยวุย พี่คะทดีหน่อยเถอะทำไกไม่ออกแอนดูเีดูน <igue> so like ่อยู่เฉยน่ัูเฉยอนอี้วจบไปอ่ะอยู่ยพี่คะทำดีดีหน่อยเถอะประชาชนเหมือนกันนะพี่แกไม่ออกอ่ะอนน่อยู่เอย่าทักก็อย่าัก็อยู่เฉย ปล่อยจไม่ออกไปินแล้วปล่อยกูช่วยยอย่าทักสิพี่กอยู่ชฉยเยสิไปเลก็จบเดีย่ยังคมข้าลงไปความหน้าลงไม่แต่ค uh ือไปเตะได้ด้วยหรอเลยเด้๋ยวรอพอได้แล้วเออเตะเตะต่อยได้ด้วยหรอกันก็บอกดีกวาด้วย มาเตะเขาได้ยังไงตะ